ถึง2วัน3วันแปลว่าพิษอาหารเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเลยปกติอาหารเนี่ยมันจะค้างได้ไม่เกิน36ชั่วโมง36ชั่วโมงเนี่ยคืออยู่แต่ละท่อนแต่ละท่อนนี่3วัน8ชั่วโมงก็เป็น36ชั่วโมงนะคะเมื่อออกมาเสร็จแล้วมันดูดกลับเพราะมันดูดกลับคืนตับต้องมาขับพิษอีกทีหนึ่งเพราะขับพิษมากๆมากๆเข้าแล้วก็เป็นพิษเดิมซ้ำซากแล้วยังเป็นพิษใหม่ที่เรากินอาหารที่เราหายใจที่เราดื่มที่เรากลืนทุกอย่างมาที่กระเพาะอาหารอีกล่ะ ก็ตับจึงทำงานหนักมากในที่สุดภาวะเริ่มต้นตับก็จะโทรม ตับโทรมเป็นไงคะ คือขับสารขับพิษไม่ไหวแล้วขับได้ไม่หมด อาการแรกที่จะปรากฏในการสะท้อนว่า ขับตับขับพิษไม่ไหวแล้วพร้อมกับสะท้อนให้เห็นว่า